ผู้ดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลลาออกก่อนครบวาระการดำรงตำแหน่ง แล้วไปสมัครรับเลือกตั้งใหม่ ถามว่านะครับคุณผู้ชมถามว่า นายกคนดังกล่าวเนี่ยจะต้องออกค่าใช้จ่ายในการจัดการเลือกตั้งใหม่หรือไม่ ลาออกก่อนครบวาระนะครับคุณผู้ชม ประเด็นนี้นะครับคำตอบง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ชม ไม่ต้องออกค่าใช้จ่ายนะครับไม่ต้องออกค่าใช้จ่ายในการจัดการเลือกตั้งนายกครั้งใหม่นะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าวันนี้กฎหมายยังไม่ได้มีบทบัญญัติในเรื่องนี้เอาไว้นะครับกฎหมายไม่ได้บัญญัติเรื่องนี้เอาไว้เพราะฉะนั้นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลลาออกก่อนครบวาระลงสมัครรับเลือกตั้งใหม่ก็ต้องจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่เนี่ย กฎหมายไม่ได้บัญญัติว่าต้องออกค่าใช้จ่ายในการจัดการเลือกตั้งครั้งนั้นนะครับมีประเด็นเดียวก็คือว่าถ้าเราสมัครรับเลือกตั้งนายกแล้วเราไปทำผิดกฎหมายเลือกตั้งจนถูกศาลเนี่ยสั่งเพิกถอนสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งแล้วต้องจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่นะครับถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย คนที่สมัครผู้นั้นจะต้องออกค่าใช้จ่ายในการจัดการเลือกตั้งนั่นเองนะครับ